บอกว่าให้ไปนั่งตรงนั้นก็ไม่ไปนั่งเพราะตรงนั้นอะ แบบ เหมือนแบบในสวนกว่าเว้ย อันนี้สวยมากเลยนะคะ กระถางอันนี้279แพงไปหน่อยไหม ของแท้ อันนี้สวย อันนี้500 Swedish krona 499อันนี้สวย โอ้ยอันนี้ก็สวย150กำลังลดราคาด้วย150เอ๊ะเอาดี อยากได้ โอ้กดแตกจังเลย จะถึงบ้านไหม ต้อง นี่ไงดอกไม้เราจะซื้อดอกไม้ไปให้แม่ย่า เพราะว่าวันแม่วันนี้วันศุกร์ใช่ปะแล้ววันแม่วัน นั้นก็ลดราคา 50% Decorations เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร วันแม่อีก2วันก็วันแม่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะมาดูว่าเอาอะไรไปให้แม่ดี เพราะว่าช่วงนี้เริ่มจะเข้าหน้าร้อนก็เลยต้องซื้อดอกไม้ ดอกไม้ให้แม่ย่านะ โอ้โห อันนี้โคตรสวย มีต้นละ600 เราว่าเราจะซื้อ2ต้นสำหรับ300อ่ะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเราจะเอาอะไร เราก็ว่าจะซื้อแบบนี้ไปให้แม่นะ โอเค เดี๋ยวซื้อแบบนี้ไปให้แม่ดีกว่า เนี่ยแหละ ที่แท้ทรู สวยมาก แล้วเราก็ เริ่มมีคนมาซื้อดอกมงดอกไม้แล้ว ก็จะหนักเหมือนกันนะเนี่ย Fint. ดอกชื่ออยากได้เองไม่ใช่หรอก แต่ราคานี้ก็ เกือบ1,000แล้วนะเนี่ยต้นเนี้ย ว่าจะเอาอันนี้ด้วยนะ เก๊กฮวยก็มี มะพร้าว
อันนี้ไปแวะวิลเลจก่อนกลับบ้านนะคะ ถุงนี้ก็300โครโนหน่อยๆเนาะ แล้วก็มีถุงนี้จากร้านเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านเอเชีย <laughs> แล้วก็มีหูหมู แต่เขาใส่ถุงดำด้วยนะ 5 กิโลอ่ะ แต่มันถูกมากเลย รอบหน้าหลี45 Swedish krona เนี่ยไม่ได้แน่นอนละ แล้วก็มีผักที่ได้จากร้านเอเชียเนาะ เพราะว่าไปซื้ออะไร ไม่ได้ดูใบเสร็จเลยเลย ได้มะละกอมาถุง 300 เหมือนกันถุงนี้ 310 Swedish krona มะละกอได้ซื้อมาไหมเนี่ย ก็ซื้อมาไม่ใช่หรอ แล้วอยู่ไหนมะละกอฉัน มะละกอ 99 Swedish ไหนวะ หนักเท่าไหร่ ถูกโลละ 190 ลูกนี้ครึ่งกิโลนะ 99 ลูกนี้ ลูกนี้ก็ประมาณ 320 โดยประมาณ 320 340 ไทยบาท เดี๋ยวขอตัวไปแพ็คของก่อน เพราะนี่เพิ่งถึงบ้านตอน 11โมง30 นาทีฮึบฮึบไปนอนโรงแรมเมื่อวานเนี่ยแบบ ก็โพสเล่นๆว่าอะไรนะ มานอนไกลบ้าน <laughs> โพสต์มันเหมือนประชดตัวเองอะไรเงี้ยแล้วแบบเพื่อนๆพี่ๆป้าๆอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ไกลเลยนะ60 กิโลเราก็แบบว่าไม่ใช่ก็เราประชดตัวเองไง เออเนาะอุ๊ยเราประชดตัวเองที่จริงก็ขับมาบ่อยเมืองนี้เมืองอูเมียวก็คือบ้านเราอยู่ระหว่างสองเมืองเนาะเมืองอูเมียวกับเมืองเออร์วีก็คือขับมาบ่อยอะไรเงี้ยขับมาบ่อยแบบเวลาเบื่อเบื่อไม่ได้ทำอะไรก็ขับรถเล่นอยู่แล้วแล้วพอแล้วเจนก็เรียนมาจากเราเรียนแบบไปเรียนที่เมืองนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเป็นเรื่องปกติ แล้วแบบแล้วเขาก็แบบคนอื่นเขาก็ไม่รู้ว่าอีนี่มึงพิมพ์ประชดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกครั้งอาจจะขับไปนอนที่เมืองซุนสวาใช่ปะเป็นอีกเมืองนึงที่อยู่ไปประมาณ เขาเรียกว่าอะไร ไปประมาณเกือบ300กิโลเมตรเนาะแต่ ไม่ไปเพราะว่าขี้เกียจขับรถคิดว่า ถ้าเกิดขับไปเบอร์แปลกโทรมาไม่รับสาย ถ้าสมมติอะขับไปเพื่อไปนอนโรงแรมแล้วก็เที่ยวเล่นอะไรเงี้ยก็คิดว่า ไปขี้เกียจขับรถไปอะพูดง่ายๆปีนี้ขี้เกียจขับรถไป ก็เลย ขับไปแค่เมืองแถวๆบ้านแล้วกันและอีกอย่างนี่ก็วันศุกร์แล้วใช่เหลือเวลาแค่เสาร์อาทิตย์แล้ววันจันทร์นี้กลับไปทำงานเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็เลย นะ มาเก็บของเข้าตู้ มีเบอร์แปลกโทรมาพอดี ขอตัวเก็บของก่อนนะร้านวิลลิชนี่ก็ได้แคบหมูมาเหมือนเดิม เหลือเงาะกระป๋องอะกระป๋องเดียวก็เลยไปเอามาเพิ่มอีกกระป๋องหนึ่งเพราะว่าคราวที่แล้วซื้อมา2กระป๋องนะ2หรือ3กระป๋องแล้ว อร่อยกินหมดเลย ร้านนี้38 39อีกร้านหนึ่งแค่35เอง แต่ร้านนั้นเขาอยู่นอกเมืองไปหน่อยเนาะก็อยู่ในเมืองแหละแต่แบบนะ นี่กำลังอะไรรู้ปะเอาอันนี้ออก เอา มาเดี๋ยวเราจะ เก็บของกัน กาแฟ แล้วก็กาแฟ แล้วก็นมแล้วก็ ขนมปังอะไรเงี้ย ไปละแค่นี้บ๊ายบาย
นะคะ นี่นะคะ คนตัดหญ้า คนสุดหล่อของเราตัดหญ้านะคะ กลับมาได้1 ชั่วโมงนะ อันนี้หูหมู <laughs> หูหมู รู้สึกแปลกมากเลยทำเรียกว่าอะไร หูหมู
มาล้างหูหมูต่อ แล้วก็ใช้ช้อนขูดขูดเขาเรียกว่าอะไร ขูดอะ จำได้ครั้งหนึ่งก็คือเวลาเราอยู่ไทยใช่ปะเราก็จะไม่เห็นหูเป็นดุ้นๆหรอกเวลาแม่ซื้อมาให้กินอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสำเร็จรูปมันเขาก็ตัดมาแล้วเว้ยแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินอย่างเงี้ยก็อร่อยเราก็ไม่รู้ว่าหูหมูที่แท้จริงอะมันเป็นยังไง หมายถึงเราอาจจะรู้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดมากก็กินอย่างเงี้ยเนาะแล้วพอมาอยู่สวีเดนเหมือนสักประมาณตอนนั้นน่าจะอยู่บ้านแม่ย่านะ แล้วก็นี่แหละพี่คนไทยแถวบ้านแม่น้องเบนเหมือนฝากเขาซื้อหรือว่าเขาถามว่าจะเอาไหมเหมือนแบบเขาได้มาจากเมืองอีกเมืองนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ฝากซื้อเว้ยแล้วก็คือแบบ เราไม่เคยคิดไงว่ามันจะเป็นยังไงใช่ป่ะแล้วปฏิทูมาเป็นรุ่นเลยมาเป็นแบบว่าไม่ใช่แค่เป็นหัวแล้วก็เห็นข้างในด้วยแบบเห็นไอ้ซอกข้างในด้วยก็เลยแบบ โอ้ my god แล้วตอนนั้นก็แบบขยะแขยงเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกใช่ป่ะแต่ก็ซื้อมาแล้วแล้วก็เสียดายเงินแล้วหูหมูมันอร่อยด้วยใช่ไหมล่ะแล้วก็พยายามทำไปทำความสะอาดให้แบบสะอาดสะอาดใช่เพราะเขาเป็นหูหมูเนาะ แล้วก็ อย่างเหมือนตอนนี้ก็ใช้ทั้งน้ำส้มสายชูไบคาร์บอเนตใบไอขึ้นเนี่ยแล้วก็ใช้เกลือด้วยนะ เนี่ยล้างล้างล้างแล้วขูดดีๆ แล้วก็เปิดน้ำร้อนไหลผ่านแล้วก็คือแช่ก่อน แล้วก็นี่สั่งมา 5 กิโลจ้ะตอนนี้ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยชินนะ แต่ก็พยายามไม่คิดมาก แล้วก็นี่ก็กำลังต้มอยู่เนาะ5โลเนี่ย วันนี้สั่ง 5 โล ได้โลละ 45 ถูกมาก ถูกมากๆ ทุกครั้งเขาบอกว่าน่าจะโลแบบ ไม่แน่ใจอ่ะ เหมือนแบบ โล 50 45 50เนี่ยคือแบบโคตรถูกอ่ะ ที่จริงน่าจะได้ประมาณแบบ 79 89อะไรอย่างงี้ไหมน่าจะประมาณนี้เนาะ แต่เขาบอกว่าเนี่ยครั้งนี้แบบโชคดีได้ราคาถูกกันเพราะว่าครั้งหน้าราคานี้ไม่มีอีกแล้ว นะ เราก็ไม่รู้ว่า5กิโลมันเยอะขนาดไหนเราก็สั่ง5กิโลเนาะโอ้ที่ไหนได้เยอะมาก5กิโล ก็จะทำยังไงดีเดี๋ยว เคยกินอะไรอ่ะเคยกินที่เขาแบบหูหมูต้มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มอ่ะที่เวลาไปซื้ออ่ะเออนั่นแหละแบบนั้นแล้วก็เคยกิน ยำไหมยำหรือว่าเขาเรียกว่าอะไร เออนั่นแหละ นี่ก็กำลังต้มอยู่เดี๋ยวเปิด YouTube ก่อนเอ้ยเดี๋ยวเปิดในหาในเน็ตก่อนว่าเขาต้มใส่อะไรบ้างเหมือนเขาต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรนะตะไคร้ไหม เดี๋ยวต้องไป search ก่อนนะคะ เสียงตัดหญ้าพี่คิดละ
หูหมู พี่คิดตัดหญ้า ต้มใส่ทั้งเกลือ เอ้ยไม่ใช่สิแช่ทั้งเกลือ แช่ทั้งน้ำส้มสายชู แล้วก็แช่ทั้งเบกกิ้งพาวเวอร์เหรอ แล้วก็ต้มเดี๋ยวไปดูในอินเทอร์เน็ตก่อนว่าเขาต้องใส่กับตะไคร้เครื่องเทศอะไรไหม นึกขึ้นได้ตอนแรกว่าจะอัปเดตนานแล้วแหละนะ แต่มาดูหน้ากัน ตอนนี้สิวแห้งแล้ว มาดูสิ <laughs> สิวแห้งแล้วนะ แต่ ไม่เห็นไหมสิวอันเนี้ยแห้งแล้ว แล้วก็ตอนแรกมันจะมีตุ่มๆแบบเขาเรียกว่าอะไร สิวที่ไม่งงอะสิวมันไม่ระเบิดแต่มันอักเสบ แล้วก็เนี่ยมันแห้งแล้วแต่ เมื่อวานเนี่ยมีอันนี้ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วเราเอามือไปสะกิดมันก็เลยเป็นเหมือนแผลเนาะเพราะมันไม่มี แบบหัวสิว แล้วเนี่ยตรงนี้ก็มาอีกแล้ว แล้วอยู่ดีวันนี้รู้สึกว่าเนี่ยมันมีอีกแล้วอะ เฮ้ยเมื่อไหร่หน้าฉันจะดีแล้วก็จะมาบอกว่าบันทึกตัวเอง <laughs> บันทึกก็คือทุกครั้งอะใช้ เริ่มตั้งแต่สมัยก่อนดีกว่า สมัยก่อนที่แบบเป็นสิวตลอดตลอดอะใช้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เบอร์ซิเดิม Derma อะไรสักอย่าง เป็นเจลแต้มสิวที่แบบ ร้อยกว่า Swedish โครนเกือบ200ที่ใหญ่ๆอ่ะ แล้วก็หยุดไปแล้วพอหน้าดี เป็นปีๆแล้วอยู่ดีกลับมาใช้ก็อยู่ดีก็กลายเป็นซื้ออันนี้ เพราะว่า อันนั้นมันแพงก็เลยหาตัวช่วยอื่น แล้วพอมาลองอันเนี้ย คือแบบอย่างแสบเพราะมันเขียนว่า อะไรนะ Salicsyra Salicsyra ก็คล้ายๆกรดนะเนาะ syra พวกกรด คือแบบแต้มสิวอะสักประมาณน่าจะประมาณ สิวนะน่าจะสักประมาณ3วันเนี่ย สิวก็หมายถึงเริ่มเห็นได้ชัดละว่ามันใช้มีประสิทธิภาพ แล้วมันแสบเพราะว่าเขาบอกว่าให้ทิ้งไว้แค่แบบว่า ไม่กี่นาทีแล้วก็ล้างออกอะไรอย่างนี้เนาะ ใช่ไหม เนี่ย อะไรประมาณนี้แหละ คือ แล้วเราก็ใช้หมดไปแล้วหลอด แบบหลอดหนึ่งนี่ก็คือใช้ได้นานมากเนาะ แล้วช่วงนี้แบบ นะ แล้วแบบพอ คุยกับน้องที่รู้จักน้องอะถามว่าน้องว่าเฮ้ยใช้อะไรแต้มขาวเพราะว่าเคยตอนไปเที่ยวกับน้องอะ เคยเห็นน้องใช้แต้มขาวแล้วก็มาแชทกับน้องอีกทีนึงแล้วน้องบอกว่าน้องใช้ตัวนี้ แล้วเราก็ลองไปซื้อมามั่ง ซื้อมาลอง เฮ้ยมันก็ดี แต่หมายถึงเขาเรียกว่าอะไร อันนี้มันจะแสบใช่ปะอันนี้จะไม่แสบ เอาก่อน อันนี้มันแสบมันกัดทำให้ผิวหน้า ไอ้ตรงที่เราแต้มสิวตรงนั้นอะมันก็จะแห้ง แล้วเวลาแต่งหน้าก็จะเห็นได้ชัดว่าตรงนั้นมันแห้งอะไรอย่างนี้ใช่ปะ ก็คือต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ครีมอะไรอย่างนี้ช่วย ก็คือหนึ่งแสบ แล้วก็มันแบบคล้ายๆกัด มันก็จะแห้ง มันก็จะแต่งหน้าแบบมันก็จะเห็นเลยว่าตรงนั้นมันแห้งอะไรเงี้ยตรงสิว แต่อันเนี้ยได้ผลไว เกี่ยวกับสิวเห็นเลยว่าสิวยุบแบบไวแบบ 2-3 วันนี่คือเริ่มเห็นผลแล้วว่ามันเห็นผลเลย แต่อันเนี้ย ถ้าอันนี้บอกว่า3วัน อันนี้ก็จะเริ่มเห็นผลประมาณวันที่3 4 5อย่างเงี้ย ก็จะเริ่มเห็นผลละ เหมือนช้ากว่าหน่อยเดียว หน่อยเดียวนะ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งหน่อยเดียว แต่อันเนี้ยดีตรงที่ว่าผิวมันไม่แห้งไง มันแบบ ใจดีต่อผิวเราเนาะ อันเนี้ยดี แล้วก็เห็นว่ามันเห็นผล แต่ถ้าเป็นสิวแบบสิวที่แบบ ไม่อักเสบไม่อะไรอย่างเงี้ย สิวใต้อะไรอย่างเงี้ย ใต้ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลาหน่อยนะ อันนี้ก็เหมือนกัน บางสิวก็ใช้เวลาบางสิวนี่ก็คือหายไวมากอะไรเงี้ย แต่ ตอนนี้เริ่มชอบตัวนี้แล้ว แล้วราคาเหมือนราคาพอๆกันเลย แต่อันนี้ได้แค่10มิล อันนี้ได้30มิล แต่คิดไปทางนี้ทางนั้นอ่ะ คิดว่าถ้าอยากรีบเร่งก็ใช้อันนี้ แต่มัน ใช้สำหรับเวลาแบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ย ถ้าสมมติแบบสัปดาห์หน้าจะไปเที่ยวต่างประเทศ หรือว่าแบบต้องการแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ย แล้วสิวดันขึ้นก็รีบโปะโปะอันนี้เลยอะไรเงี้ย นะ แต่ แต่ตอนนี้ก็คือชอบคือเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวต้องมีติดตู้ละ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่รักแล้วนะ นะยี่ห้อนี้มันไม่แพงด้วยเนาะออโคแล้วก็ดีนะ แต่ลืมบอกข้อเสีย ข้อเสียของตัวนี้ก็คือแบบ ถ้าสมมติเราจะแต่งหน้าใช่ไหม ไอที่วันไหนที่เราจะแต่งหน้า เราก็ไม่ต้องใช้มัน เพราะว่ามันจะเป็นสีขาวแห้ง ใช่ไหม ไม่งั้นก็ถ้ายังอยากรักษาสิวอยู่ ก็ใช้ ไอตัวนั้นก็ได้สีฟ้าเพราะมันใสแต้มบางๆ ไม่งั้นก็ใช้เครื่องสำอางที่ไม่มีน้ำหอมแค่นั้นแหละแบบใช้ ไม่งั้นก็ไม่ต้องใช้แบบวันนั้นไม่ต้องแต้มสิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เออเห็นไหมมันก็จะขาวๆ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นขาวๆนี่คือเราแต้มไปหมดเลยนะ ถ้าไหนเห็นว่าเหมือนเป็นสิวๆแล้วก็แต้มข้างจมูกเราก็แต้มเพราะมันเหมือนแบบเป็นตุ่มขาวๆเป็นสิวตกแต่วันนี้ เริ่มยุบแล้วจ้าหลังจากแต้มได้สักประมาณ สัปดาห์แรกอะแต้มไอ้สีฟ้าสัปดาห์ที่สองแต้มอันนี้ ก็คือเห็นไหมมันก็จะเป็นสีขาว อย่างถ้าเวลาเราไปทำงานอะเราไปทำงานเราก็จะแต้ม แค่อันนี้แค่แบบจุดเดียวก็พอหรือว่า แต้มไอ้นั้นไปเลยเพราะมันใสไงแบบไม่มีใครเห็น เออ ตอนที่ไปทำงานใหม่ๆนะอ่ะคิดดูไม่มีพวกนี้ แล้วก็มีแค่จุดนี้แบบ ตอนที่เริ่มลองแต้มไปทำงานอันจุดสองจุดนะเขาก็อะไรคนแก่ก็ถามว่าอันนี้คืออะไรเพื่อนร่วมงานก็ถามว่าอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนแบบกูไม่แคร์ว่ากูไปทำงาน <laughs> เออ แต่แบบก็แต้มแค่อันสองอันเพราะว่าเฉยๆอ่ะเออเฉยๆอะไรเงี้ยแต่ลืมไปบางครั้งอ่ะไม่ได้แค่ทำงานอย่างเดียวไงบางครั้งต้องไปเติมน้ำมันเดินเข้ามินิมาร์ทอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ถ้าสมมติแต้มแค่จุดสองจุดแล้วไปทำงานนี่คือแบบไม่แคร์แต่ถ้าสมมติใครแคร์ก็อย่าแต้มก็แต้มอันใสๆไปเนาะ เพราะเราทำงานไม่แต่งหน้าอะไรเงี้ยลืมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างเมื่อวานนี้ใช่ป่ะตอนกินข้าวเย็นกับพี่คิดที่ร้านพินชสนะ แล้ว ก็คิดว่าเออเดี๋ยวไหนๆก็คือเราไม่ได้ช้อปปิ้งที่แบบ ไปที่ร้านไปลองที่ร้านนานแล้วใช่ปะก็ซื้อแต่ออนไลน์ เออ <laughs> เออนั่นแหละแล้วก็ซื้อออนไลน์อย่าง SHEIN อย่างเงี้ยล่าสุดนี่คือแบบเสียดายตังค์มากเลย เหมือนแบบสินค้าราคาประมาณ ประมาณ150 160ใช่ป่ะเออราคาส่งกลับอะประมาณ80แต่เราคิดว่าถ้าเราเก็บไว้อะไอ้160อะมันก็คือ160ที่แบบไม่ได้ใช้ ถ้าเราส่งคืนอะ80เราก็ยังได้80คืนมา <laughs> นึกออกไหมมันก็เหมือนขาดทุนก็ยังดีกว่า ขาดทุนโดยเปล่าประโยชน์แต่อย่างน้อยๆก็ยังได้เงินตัวเองคืนมาอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็เราก็เลยไปแวะ H&M เพราะว่าเราอะคือตอนเนี้ยเสื้อในอะตอนซื้อซาบีน่าเว้ยเสื้อในอะชอบใส่เสื้อในแค่เป็นสีเนื้อใช่ปะแล้วแบบ อย่างเงี้ยเป็นสีเนื้อแบบเนี้ยแล้วก็ใส่แค่เนี้ยเพราะว่า เพราะว่ามันถ้าสมมติใส่เสื้อสีขาวสีอะไรเงี้ยมันก็ไม่เห็นใช่ปะเออแล้วอีกอย่างเกาะอกเงี้ยมันก็โชว์ไหล่โชว์อะไรอย่างงี้ได้ ตัวเองอะยังไม่ชินกับไอ้น้องแปะจุกเป็นกาวเนี่ยเพราะว่า หนึ่ง ขี้เกียจเสียเวลามาล้างเพราะว่าอย่างเสื้อนงเสื้อในอย่างซักผ้าเนี่ยโยนใส่ตะกร้าพี่คิดก็ซักใช่ปะ สอง แล้วแบบ คิดว่ามันอาจจะเสียเวลาเท่ากันกับใส่เสื้อในแหละ แต่แบบ ยังมันไม่ชินเนาะมันก็เลยยังดูโล่งๆอะไรเงี้ยก็เลยไม่ใช้แปะจุกถึงมีแปะจุกก็ตามอ่ะเข้าเรื่อง ลาเคยดูออนไลน์ว่า <coughs> เว็บในสวีเดนเนี่ย อย่าง H&M Gina Tricot หรือ Kappahl หรืออะไรพวกเนี้ย ตอนเนี้ย H&M เนี่ยจะราคาดีกว่าเพื่อนนะ <laughs> เออ เราก็เลยไปดูเพื่อให้ได้ไซส์เพราะว่าไอ้ที่ซื้อมาจากไทยอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ย มาเราอะซื้อซาบีน่าไปดันไปซื้อไซส์ B 75เว้ย ซึ่ง เราจำไม่ได้ว่า ABC เนี่ยมันคือขนาดอะไร แต่ที่จริงอะ ABC มันคือขนาดรอบอกใช่ปะ เราไซส์ B อะเราต้องใส่ตะขอด้านในแล้วมันยังรู้สึกแบบไม่กระชับดีอะแบบมันใส่ได้แหละ แล้วก็ใส่เดินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหมดเดินออกกำลังกายมันก็ใส่ได้แต่รู้สึกไม่กระชับ เราก็เลยเอ๊ะไหนๆที่จริงอะเสื้อพงเสื้อในอย่างเงี้ยเขาห้ามลองนะ เราก็เลยคิดว่าเราอะไหนลองไป H&M ซิแล้วก็ไปดูสิ ว่าจะเอาสองตัวแล้วมันไม่มีเว้ยมันเหลือแค่ตัวเดียวแล้วเราก็ไม่ได้ถามพนักงานด้วยเพราะว่าขี้เกียจรอเนาะเพราะพี่คิดก็รอ เราก็ไปเอา 75A มา แล้วเราต้องหาการลองอะแบบถ้าเดินเข้าไปดูเดี๋ยวเขาว่าอีนี่ลองเสื้อในอย่างเงี้ยที่จริงแบบมันไม่น่าให้ลองใช่ไหมเสื้อในกางเกงในอะไรเงี้ย มันไม่น่าลองเพราะมันแนบเนื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ เออนั่นแหละเราก็เลยไปหาแบบเสื้อผ้าที่คิดว่า น่าจะซื้อถ้าไม่ซื้อใส่ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปวางก็เลยไปหาเสื้อผ้าเพื่อมาลอง ก็ได้กางเกงตัวนี้มา <laughs> ก็มองดูเออแล้วมันก็ยังแล้วมันลดราคาพอดีกางเกงตัวนี้เหลือประมาณ75โครนมั้งไม่แน่ใจแล้วมันก็มีกระเป๋าสองข้างเว้ย ซึ่งเราชอบกางเกงที่มีกระเป๋าเนี่ยเพราะว่า มันใส่ของได้อย่างเงี้ยไม่ต้องพกกระเป๋าเนาะใส่โทรศัพท์ก็ใส่อย่างนี้ไปเลย แล้วก็มันเป็นยางยืดแล้วเป็นไซส์ M แล้วเป็นความยาวไม่สั้นมาก ประมาณ 75 โครโนเนาะเหมือนเขาลดจาก
Gunnar
200 อะไรเหรอ
Jag har en telefon.
Ja, till Rosa เออ นั่นแหละเหมือน ราคาเก่า200 200แล้วก็อันนี้ก็ได้มาในราคา 150 หรือว่า 199 เนี่ยแหละ Swedish kronor เนาะ เดี๋ยวไปช่วยพี่คิดหาโทรศัพท์ก่อน